เขาจอมทองคอนบุรี นครราชสีมานะครับ เป็นสถานที่ที่พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ศรีมหาวีโร ท่านสร้างเอาไว้ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพียงแค่ท่าน วางศิลาฤกษ์ไว้เท่านั้นเอง ถึงเวลาเดี๋ยวจะมีคนสร้างเอง สถานที่แห่งนี้ เป็นที่พักพิงของชาวพุทธนะหลังจาก ครบ 5,000 ปีแล้วนะครับ ชาวพุทธที่มีภัย ท่านเคยตรัสเอาไว้ฮะท่านบอกมาไว้ว่าจะมาพักอาศัยอยู่ที่นี่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะฮะ ท่านเคยตรัสสั่งบอกไว้ด้วยนะ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านบอกว่า ใครมีเรื่องทุกข์ร้อนอันใด ให้มาที่ยอดเขาจอมทองแห่งนี้ และอธิษฐาน เรื่องทุกข์ร้อนเหล่านั้นจะหมดหายไป นี่คือคำสั่งของ ครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านสั่งเอาไว้ ท่านบอกที่นี่เทวดาเยอะนะครับ คุ้มครองปกป้องรักษา ภูมิสูงๆทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ตอนนี้น่าจะ เจริญไปกว่าเก่ามากแล้วแหละนะครับ สวยฮะวิวสวยมากขึ้นไปดูจะมีเขื่อนขึ้นไปดูข้างบนวิวจะสวยที่สุดอะนะครับ ก็เชิญชวนครับ แล้ว เราจะไปเจอกัน ที่เขาจอมทอง ครับ